สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาใส่ปุ๋ยนะคะ ให้กับต้นมะนาวของเรา อันนี้ต้นมะนาวที่อายุ1 เดือนครึ่งแล้วนะคะ1 เดือนครึ่งเราก็ใส่ปุ๋ยเคมีให้ได้เลยนะคะ นี่วิธีการใส่นะคะ ก็ใส่รอบๆโคน อันนี้เป็นปุ๋ยสูตรอะไรคะ
2577
ฮะ
2577
2577นะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ 2577ใส่รอบๆนะคะ ปริมาณก็คือประมาณหนึ่งกำมือนะคะ นี่นะคะก็ใส่รอบๆนะคะ อย่าติดโคนนะคะ ห้ามติดโคนเด็ดขาดนะคะ